ครับสวัสดีครับผมพอครับ มอดลำปาว สงลำปาวดำลำปาวครับ เขาจะไม่เห็นยังครับมือนี้
มาสับจีโปมครับมื้อนี้มาสับจีโปม แข่งกันครับนี่
วัดกันครับวัดกัน
แข่งกับถุงลำเปล่าครับ
<laughs>
ไผไผชนะไผสินี่ไปเบิ่งครับบาดนี้ วิธีสับ
เอาไงคือเขาสิมาสับจีปม
แม่นครับ
ใส่เวลาสามสิบนาที
ครับใช้เวลาสามสิบนาทีแข่งกัน ไผสิได้หน่อยได้หลาย
อ๋อครับโอเค ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ไปเลยครับผมผมทำจัดการแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้องดำ ไหนวะ
นี่ครับ
แต้มแรกเลยครับน้องดำได้ยักแต้มแล้ว โอ้น้องดำไปสองแล้วครับผม ได้แล้วเว้ย
สามแล้วสามแล้ว
ไหนได้เมื่อขนาดตัวใหญ่ปะ โอ้ใส่ไฟหัวพี่
ไหลเลยพี่น้องแทนไหล
ไฟออกไฟออกแน่เนี่ยไม่ค่อยเห็นปะเลย เอาโอ้ถึงเหยียบปักเน่าพี่น้องต้นเต็มจีบ เอามาคู่กันแล้วครับผม
ตัวหูมันเต็มเลย
โอ้หลายครับเสียงหลายครับ
หูไหลเสียงไหลพี่น้อง
น้องครับน้องดำคูดเอาว่าสั่น ได้ได้ยักตัวหันไฟออกเนี่ยพี่น้องไม่เห็น
ได้แล้วครับ อันนี้ อันนี้ตัวแม่ครับ ปีกเรียบๆครับ
อ๋อปีเรียบเอา สองครับไอ้สิบ่คือตัวสิขุดแล้วบ่ไอ้
บัวบัวบัว
สับอย่างเดียว
ครับย่างเดียวครับ ไม่ใช่หรอ
เอา โอเคครับโอเค สับอย่างเดียว
จะมาเตียนไหลได้ครับเตียนไหล
เอา
ขอลองลอง
โอเคโอเค
ลองมือกันนะ
หืม ลองมือมาใส่ในปะ อืมเดี๋ยวเอาไฟออกได้ เห็นว่าพี่น้องเหลี่ยมๆมาภาพขึ้น ตัวปูตัวแม่
น่าจะเป็นตัวเมีย หัวขาดแล้วเนาะ
อืม
หูตัวผู้น้อยไหม
มันมีปีกปะ โอ้งามอยู่ครับงามอยู่ครับเอา พ่อได้เพิ่มแต้มครับผม เอาครับพี่น้องยินเสียงน้องดำคุดแล้วสั่น โอ้ยส้นกันครับคุณเรือสองตัว ส้นกัน เขาคิดว่าไหนคิดว่าขุดมันชั่วกว่านั้นบ่
ขุดได้แท้ครับเลี้ยงได้
อืมเอาเอา
อันละตัวครับ
เขาบ่ได้เกี่ยวกับว่า
แต่ว่า
ซับได้เด้อครับพี่น้องว่าจะได้โตหลายที่สุด ในเวลาสามสิบนาทีครับ
ตอนนี้ รุ่นรุ่นรุ่นสองตัวครับตอนนี้ คือว่าได้รุ่นตัวเดียวนี่ครับ จังหวะกลนี่ หางเทียนก็มีสองครับ โอ้ยมีตัวเดียวพี่น้อง
ตัวเดียวบ่ เอาตัวเดียวก็ทำหนึ่งที่เอาละ เฮ้ย
เดียว
ไงบ่
นี่พี่น้องนี่
ไฟเอาเนี่ยไฟเนี่ย โอ้เอาเอาสู้ๆไปครับสู้ๆไป น้องดำบ่ทนบ่ไหวครับ เสียงบ่ เสียงบ่ค่อยดังครับเพราะว่ามันย่างแข่งกันเนาะมีการเป็นการแข่งขันครับ เสียงบ่ค่อยดังว่าซั่นน้องดำว่า
นี่ครับ
พูดเอาดีกว่าว่าซั่น ครับต่อไป นี่ครับไปคงกับว่ามั่นใจหลุมนี่ขึ้นแล้วครับผม มือหน้าเป็นเอเชียเดติ้งที่เก็บเนื้อ เห็นไหมครับฮะโอเคเอาขึ้นมาครับผม ซื้อแข่งซักสี งามบ่ โอ้งามครับ เขาเอาอ่อนเป็นตูนะครับบริสร้างน้ำหนักครับผม ใส่ได้เฮ็ดได้ทุกวิธีครับมันจะได้ยิบปมไหลกว่ากัน นี่ครับเพื่อนรุดไปกองเสีย
กรรมการกรรมการ
นี่ครับเป็นกรรมการเอาก็สั่งกับกรรมการก็รบกวนจับ เวลาถ่ายเนี่ยทางนี้กลับปลุกแล้ว
อ๋อได้ได้ได้
แล้วธรรมดังก็คือประกาศเลยว่าเมื่อเวลาแล้วเด้อ
โอเคโอเค
โอเคเพื่อนโอเค นี่ครับ กรรมการศึกนี่ดูเดือดครับครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรี
สู่เขาสู่เขา ไม่ได้แก่ เอาเราขวดหน่อยข้อหอมปากหอมคอไป
เอาอีกแล้วว่าให้
มันวือปะ
โอ้ย ตีงแห้งอะไรกับห้างเตียนเลยพี่น้องต้นหมกแนวนี่ก็ได้
โอ้ยพี่นี่มามาพูดแข่งกันหรือว่ามัน
สับบ่ท่านครับมัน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 ยางรูโพดว่าซั่น
มันลงแล้ว
มันลงแล้ว มีครูมีข้องมาแล้วว่าซั่น แม่นบ่
บ่ปะคนละหัว
โอ้ย เอาครับเอา คุณฟังคุณกับน้องดำกับลุยกันครับผม คุณเดี๋ยวผมเบิ่งไอ้สวงก่อน เสียมสิ่งกันนะ
เรียบร้อยครับ ทางตัน
ตันคือซอยเถอะเนาะ
โอ้นี่เลย
โอ้ยนี่ครับเดี๋ยวเอาไฟออกกันหน่อย นั่นหัวเอากี่เคปไป
ไม่นะ
นี่นะ ได้ได้ได้สู้ เป็นไงบ่ ความงามความงามพี่น้อง
รอสักหน่อย
เอาลุยตัวครับลุยตัว
ตอบกูเนี่ย
เอากลับมาหนองดำครับได้บ่
ได้ครับได้ได้ได้
ไหน
นี่ครับ
ห่วยยังคือห่วงไก่เขาแท้เดี๋ยวนี้
เรียบแล้วครับของน้องไก่ครับ
เอาสู้กันนะ ถมดีๆนะครับถมดีๆเฮาขุดแล้วถมนะครับ เพื่อนสิบ่ว่านะ พี่น้อง เบิ่งน้องดำซับให้เบิ่งครับ จึบเอา เฮ้ยได้ได้เบิ่งนับเนี่ย นี่คือ ห้องเองเนาะ
นี่ครับ
ยอมจำนวนเนาะ อืมเอาสองแต้มนะครับบวกไปนี่
แต่หูนี่ขี้เข็บ
ฮะ
นี่เห็นขี้เข็บลงครับ ตกไงเลย
เอาขี้เกียจขี้เกียจกัน
พอหลายแล้ว
เอาครับ พี่สงครับ เป็นได้ก้อยตัวนี้
ผู้ใดผู้ใดเป็นเจ้าของโทรศัพท์เนี่ย
ดำน้องดำดำ
ปิดเสียงหมดเลยวะ
เป็นได้ไอ้น้ำมันขาดน้ำมันก็ขุดไหลบ่อเดี๋ยวนี้ เห็นอยู่นี่ว่าคิดว่าเฮ้ยความน่าสิเป็น
ก็น่าจะเป็นครับ
เอาความน่าสิเป็นกับความน่าสิเป็น
รับบ่เนี่ย
เอาไป
ขึ้นเลือกเถอะ เลือกไปนานเลยนี่
รู้
เฮ้ยกรรมการออกนะกรรมการ
ว้ย
ขวดไม่ฝาเนี่ยโดดออกเครื่องนึงแล้วนี่
โอ้ยสามมันสามมัน
เอา
ของหุ้งมาอีกวะ
เฮ้ยเนี่ยไหนเนาะเนาะ กูกำลังนำบอลโทรศัพท์ใส่มาเสียโอกาสไปแล้วครับเพราะว่าเวลาเขาเดินไปเรื่อยครับ
ต่อให้เขาต่อให้
เอ้าหุ้งใส่ในหู
โอ
นี่กรรม้การเพื่อนรุดครับกรรมการ
ต่อให้
คอยคุ้มจะไม่มีสิทธิ์โกงยังทั้งสิ้น
เฮ้ยมึงไปหาโจกขี้เข็บ ไม่งอดหลาย
นี่ครับอีกอีกแต้มหนึ่งครับ
ไปดูนี่ โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง
เออกัดมือ
เอา
เสียวเปรียบบ่นี่ถือขวดนี่นี่
พอไปยังพอไปยัง
ถือว่าเป็นการเอาเปรียบกันบ่นี่
บอบอบอไปยัง
ไม่ถือ
นี่สองตัวนี่ควายหนึ่งนี่
ครับผม เอา
ตัวแม่
ประสบการณ์กรรมการนี่
เอาอีหลี
กรรมการชี้แจงบอกแล้วครับผม
เขาขุด เขาขุดจีโป้มาแต่น้อยเนาะ
เฮ้ย
ดูเบิ้งนี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ย เอา
เห็นบ่ส่องไปเลย เงี้ยไฟเข้าไป เห็นหัวมันบ่
โอ้ยดำเอ้ยกินหัวคักๆเลยวะ
ยัง
จบเลยกู
โอ้ได้
โอ้ โอ้ ตาย
โอ้ยไอ้เอ้ยได้ได้มากันดำตัวใหญ่ปะ โอ้ยเอาเอา
โอ้
นับขึ้นเขากับพี่น้องเอากูต่อไปกูต่อไป
ตายตายเสียเปรียบเสียเปรียบ
แม่ ขี่โค้งให้กันหลอกเนาะ
บนมีวะเป็นมีวะ
บ่
บ่มีวะ
อืม
นี่ตัวแม่เลิก
บ่เป็นยังบ่เป็นยัง โอ้ดำซับครับเมื่อกี้ แพ้ซับ
โอ้บ่ทันวะ
มาท่านบ่
โอ้คอขาด
ได้เลย
พี่น้อง
โอ้ยเหี่ยวจนนุ่นโตอยู่ใส่น้องบาดนี่ หัวเด้อหัวเด้อหัวตากล้องเด้อ เห็นบ่โอ้ยจะเสียดายอยู่เนาะ
โอ้นี่ตัว
เอาไฟออกเนี่ยให้พี่น้องมึงนั่นเลยโอ้หัวขาดครับเอาเอาไหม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 
หัวขาด
นับเพื่อเอาละหัวขาดกระได ครับสูสีกันครับ น้องดำไปส่งครับใกล้ๆกันเลยครับคุณ ขุดกับเป็นโคตรทางคุณ
บวกปะ
ขุดแนวใดขุดได้ปวกกันนี่
ขุดทางไหนขุดมันตัน
นี่ขุดนี่ดิ
เอา ยังเต็มวะ
ขาเลยวะ
บู๊ทางคุณได้แล้วครับผม
เขาบ่ต้องไปครับเขาจับ
หื
เขาจับเอา
เอามันย่างขึ้นมาเองไปได้บ่กันนะโอ้ยบ่ได้ขุดเมื่อยพี่น้อง
นี่เลยฮะ
ย่างขึ้นมาเองปะนะ
บวกเห็นบ่นี่บวกนี่
โอ้ต้องขุดยากตัวนี้
แม่นเขาจับเอา
ลงหูอีก
ไอ้สงสัยไฟไอ้คือยังฮีเลยครับนี่มันสิโหมมันสิโหมรายการบ่เนี่ย
ไปทางเขาเหรอครับไป
เมื่อไหร่ได้ครับมันต้องครบสามสิบนาทีครับ
แค่บายแล้วกัน
แค่บายได้แนวนี่
ไปเบิด
โอ้ยคุณ เอาเอา
ขนาด
ตัวไปเอาขวดของมันมาถือแหม ไปจับต่อ
นี่
โอ้โห
ลำบากกูอีกเด็กถมขุมอีกเนาะ
เอา เอากรรมการกรรมการสวมสวมสวม เอาของดำถามหน้าที่แล้วเวลาแล้วครับผม โน่น เสียเวลาครับไม่อยากถ่ายโดนมาท่าน โอ้เดี๋ยวได้พวกกันนะให้พี่น้องมันน้ำเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยนี่
สองห้าสี่ศูนย์ได้
นี่แหละครับยังเด็ด การแข่งขันต้องยิงไง โอ้โห โหดครับโหด เอาเหลือสองนาทีพี่น้อง แต่ว่าเสียงนาฬิกาเลยครับผมน้องดำมาเห็นรู้สึกวันแล้วโอ้ย ยิงไว้เลยครับ สองนาทีโอ้ หมุนเขาเทนอปลานี่ ได้ได้ได้ครับเบิ่งกันนะ นี่ครับให้ตากล้องมึงได้ไหมเดี๋ยวไงแน่ โอ้ยเอา บังคับเลยครับเพราะว่าน้องดำมันเขียวครับอีกสองนาทีอยู่สั่น เอาครับไปสูงซับครับได้ไหว
โอ้ได้หัวขาดวะนับวะนี่
ได้ได้
หัวขาดนับวะนี่
ได้ดูนี่ ได้ได้บ้างกันนะ
หัวขาดนับวะนี่
โอ้นำหนึ่งคือเอา
โอ้นับหนึ่งนับหนึ่งเอา
ไหนครับไพ่
เอาเอาคุณเสียงห้องมันไปทางเสียงมัน
โอ้กรรมการที่ออกตัวเถอะครับนี่
โอ้ยบอ มันเป็นตะแผ่ตั้งแต่ออกตัวหรอไหม
โอ้เอาช่วยๆกันไปสู้ๆกันไป
ซอยๆกันไป
เดี๋ยวจะฝ่าจริงกรรมการ
อยู่ในป่ามันอยู่ในป่า
ไปไปหาวิชาเอาเอง
โอ้ท่านบ่ล่ะ
บ่ทัน
ท่านไพ่
บ่น่าทันวะ
โอ้มึง
เอา ได้บ่ได้ตัวนี้เอา
ไหน
หัวขาด
นาฬิกาแล้วเด้อ
โอ้ย
เอานับนับนับนาฬิกาแล้วพ่อพ่อพ่อ
ฮะ
พ่อพ่อ
เมื่อแล้วบ่
หมดแล้วนี่ดังแล้วนี่
เอาสิเอาสิครับ ให้คุดพูดตัวเอา เอาครับ นาฬิกาดังแล้วครับผม คุดทีละตัวครับเอาพูดละตัวเลยเอาให้ไอ้ไส้ ชุดไทย
ไม่ยังดอกเขาจะได้ทอดกินอิ่มๆ
ไม่ได้หน่อยสิครับแก้มหน่อยเนาะ
กรรมการนี่เป็นเชฟด้วยนี่
นี่ครับกรรมการ คุณ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใส่
เอามันคือหวยสอง
เดี๋ยวดิใส่ชีทอดสู้กินแซ่บ
ว่าได้ครับว่าได้ว่าได้ว่าได้ไปไป
โมเมนปะ
อ่ะ
กูเลิกเลิก
กระตามครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วหมดเวลาแล้วสามสิบนาที
ได้บ่เนาะ คือเลิกเถอะ
เงาไปเก็บไปขาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวหางขี้เข็บบ่
อีเชฟส่วนโคตรหลายเลยนี่
ได้มาเบิ่งกันนะครับ
ใส่มานี่
ตัวอันนี้อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอา ถ้ามึง ไปนับกันครับผม
เดี๋ยวเสียลูก
ครับผมหลังจากที่ทองดำครับไอ้สูงครับ
ฮ้อนครับพี่น้องฮ้อน
ดำลำเปล่าสูงลำเปล่าแข่งกัน ห้องติด นับเนาะมานับเนาะหลุดมาดิอันนี้
นับนับนับนี่
นับของ
อันนี้เป็น
นับของ
กรรมการ
กรรมการ
ทรงลำเปล่ากัน
สงไอ้ปลาสด
ผมลังเปล่า
มา
สู้ตายก็สู้ตาย
ครับ
เอา
นับทีละเจ้าครับ
ทีละทีละแต้มทีละแต้ม
สอง หนึ่งสอง
อ่า
สาม สี่ ห้า
หัวขาดกันไร
หกเจ็ด
มันก็ดับไปหน่อยแท้
แปด เก้า
อืมจะกวนกรรมการจะกวนกรรมการ
สิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่
โอ้
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
โอ้ยกรรมการมืออ่อนสิ
มันสามตัวมันสามตัวมีสามตัว
มีสามตัว
มีสามตัว
สิบเก้า ยี่สิบ เอายี่สิบเอ็ดครับ ตัวสุดท้ายออกยากครับ
ตัวไงก็มูออกมาได้เลย เอาแต่สร้างมาสร้างแข่งกันนะวะ
เอากรรมการเดี๋ยวกรรมการไอ้สูงไปเท่าไหร่ครับ
เอา ยี่สิบเอ็ดตัวครับ
ยี่ผ่ามันติ
ดีแล้วเขาว่าตัดแต้มนะหัวมันขาดนะ
เออเอาเอา
เออ
นับหมดทุกตัว
เออ
เอาน้องดำมาเลย
ยี่สิบเอ็ด
นี่คือหลายดี
น้องดำมือดิ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกเอา
โอ้หัวขาดที่กันว่ะ
เจ็ด
นับพึ่งเอาครับนับพึ่งเอาหกกันนับนับพึ่งเอา
แปด เก้า
เอาเฮ้ย
สิบ
นั่นล่ะมีสีเหรอเว้ย
ซูซีไว้
สิบเอ็ด
ดูสิดูสิ
สิบสอง
โอ้
บอขาน้ำเด้อ
ผมมันก็ยังหลายเหรอวะ
สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก
โอ้ยังอีกเป็นสิบตัวดิ
สิบเจ็ด สิบแปด
โอ้มันนับทีละสองตัวเลยตัว
เก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเสมอแล้วครับเนี่ย
หืม
โอ้
โอ
โอ้้ยเอาเสมอแล้วเสมอแล้วเมื่อกี้ครับยังยังอยู่ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวก็ผม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตัวครับผม
โอ้ขาดไปว่ะ
ยี่สิบเก้า
เอาเดี๋ยวจับมือจับมือสองคนกรรมการชู้ชู้ชู้ นี่ครับเดี๋ยวได้ฟ้าก็ขออยากไทยนะครับไทยไทยเป็นนั่น
ไฟชนะใช่ไฟชนะครับ
เอาไปชนะเนี่ยกรรมการกรรมการ
ไฟชนะครับ
เอา กรรมการเฮ็ดหยังนี่
ใส่ขี้กี่พวมครับ
ห่วย คือได้ใส่ขี้
อันนี้ล่ะหามากกับลำบากกรรมการนี่แหละ โอ้บ่อยากบ่อยากพากบ่อยากเอ่ย
โอ้ย
ครับกี่ปมเกือบหกสิบตัว
ให้เวลาเท่าไหร่ก่อนเขาว่า
เครื่องชั่วโมง
เออเอาเอาเอา
เครื่องชั่วโมงก็ถือว่าได้โอ้ได้หลายหกสิบตัวนี่ แต่ก็คือว่ามันลำบากกรรมการทำ อุตส่าห์ย่างถมคุ้มให้ดินี่
เอาเอา เอา ว่า ใส่แล้วหรือบ่
แล้วแล้วครับผมใส่กีเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับหน้าที่กรรมการหรือกรรมกร เป็นกรรมการกับลำบากก็มู่อีก เอามาทอดกรอบๆครับโรยรสดีซุ้มแล้วก็ ทอดกรอบๆแล้วก็มาโรยรสดีคลุกๆๆครับแซ่บ แซ่บก็กว่าสไตล์บ้านเฮาอีกครับ
ธรรมธรรมดาธรรมดาไทบ้านเฮาเขาเจ้ากลัวเนาะ
ขัวเอาขัวใส่เกลือใส่ชูรสหน่อยนึง แต่เฮาบ่แม่นเฮาทอดกรอบๆฟูก่อนเฮามาโรยรสดี แซ่บครับรับรอง
กรรมการเฮ็ดเอง
แม่นกรรมการเฮ็ดเองครับ นี่แหละครับหน้าที่กรรมการ
ครับผมจะได้กะ
ติดตามซอยกันครับติดตามซอยกันครับ
ฝาก ฝากติดตาม
เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆครับหาคิวหากิน หาปูหาปลาหาหนูหาเขียดก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆครับตามฤดูกาลเขาแหละ ตามฤดูกาลบ้านเขา
ครับผม
แล้วแต่ แล้วแต่ช่วงฤดูกาลเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นแม่น ช่วงนี้ก็ช่วงน้ำปลาน้ำแดงเนาะ
แม่นมีกิบ
น้ำแดงเฮาก็สิ
กิบโปมกิเหรียญเขาก็หาไป
หาปลาน้ำแดงน้ำจีปวมไปน้ำ
บางมือก็หา บางมือเขาก็หาปูหาปลาซอยกินกันไปครับ
ครับผมสวัสดีครับผมฝากติดตาม ทำเรื่องครับผม